สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้เจ็ดมกราคม ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเงินประกันรายได้ข้าวงวดสิบสาม ชาวนาจะได้เงินส่วนต่างตันละกี่พันจะได้เงินโอนวันไหน ชมและฟังรายละเอียดครับ วันนี้เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดสิบสามออกมาแล้วครับเพื่อ จะได้ชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้ข้าวปี หกสี่ทับหกห้า ครับ งวดสิบสามนะครับชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าว สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ถึงหกมกราคมหกห้ามาดูครับว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแต่ละชนิดข้าวเท่าไหร่ และรัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างเท่าไหร่ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดสามสอง บาทต่อตันนะครับ รัฐบาลชดเชยส่วนต่าง ตันละ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดบาทหกสิบแปดสตางค์ครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ราคาอ้างอิง หนึ่งหมื่น เก้าร้อยห้าบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ครับ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สามพันเก้าสิบสี่บาท สามสิบสามสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุม รัฐบาลประกาศราคาอ้างอิง เก้าพันเก้าร้อยสามสิบหกบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ชดเชยส่วนต่าง หนึ่งพันหกสิบสามบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ข้าวเปลือกเจ้า ราคาอ้างอิง แปดพันสองร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ ชดเชยส่วนต่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท สามสิบห้าสตางค์ครับ ข้าวเปลือกเหนียว ประกาศราคาอ้างอิง เก้าพันแปดร้อยสองบาทเก้าสตางค์ ชดเชยส่วนต่าง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ สรุปก็คือ งวดสิบสามรัฐบาลจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรรมชาวนาทุกคน ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าวสามสิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่ถึงหกมกราคมหกห้าได้ทุกข้าว ส่วนได้ส่วนต่างตันละเท่าไหร่นั้นก็ตามที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้ ก็จะทำให้ทราบว่า รู้ว่าได้ทุกคนและรู้ว่าได้ตันละกี่บาท แต่ยังไม่ทราบว่าลงทะเบียนกี่ไร่จะได้เงินกี่บาท ถ้าอยากจะทราบว่าลงทะเบียนกี่ไร่ได้เงินกี่บาทต้องคำนวณ นะครับ โดยวิธีคำนวณก็คือให้เอาจำนวนไร่ที่ชาวนาลงทะเบียนปลูกข้าวชนิดใด ก็เอาจำนวนไร่มาตั้งไว้คูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวชนิดนั้นนะครับ ตามตัวเลขที่โชว์อยู่ในจอนะครับมาคูณ จำนวนไร่คูณผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวชนิดที่ปลูกนะครับแล้วก็หารด้วยพัน พอถึงขั้นตอนนี้ก็จะทราบว่าได้ข้าวกี่ตันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาส่วนต่างตันละที่รัฐบาลจ่ายแต่ละชนิดข้าวมาคูณนะครับ ก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาทนะครับ ซึ่งสูตรแบบละเอียด ดูในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ